อ่ะ แล้วเราก็เทลงใส่จานเลยครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาก้อยหอยเชอรี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ต้มมาเรียบร้อยนะครับ เอาตาออกเรียบร้อยนะครับเด้อ หน่วยไหนมันใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ มีตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง ผมก็หั่นเคิ่งนะครับเนาะ มาเริ่มลงมือกันเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ต่อไปเป็นพริกครับ ผงชูรสครับ อ้าว ใส่ลงไป เป็นน้ำปลาครับ ตามด้วยบักนาวครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักส้มหลายใส่หลายนะครับ เอาเปลือกมันลงใส่นำเลย จั่งหอมนะครับ อ้าว ใส่ลงไปครับ อ่ะ เบื้องต้นผมใส่ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะส้มแฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มคนเบิ่งครับ อันนี้ นี่นะครับ โอ้ นะครับ หน่วยใหญ่ๆ เลย โอเคแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมใส่ผักเลย นี่ ใส่ผักลงไปครับ คนอีกรอบนึงครับ อ้าว แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูก้อยหอยเชอรี่นะครับ ผมเอามาก้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ มาบัดนี้ครับพี่น้องนะครับ มากินข้าวนำกันบัดนี้ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเด้อนะครับ เริ่มลงมือเลยแล้วกันครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้มันหน่วยใหญ่นะครับ ผมปาดเคิ่งนะครับ บ่หยาบนะครับพี่น้อง บ่หยาบเลยนะครับ แบบอยากสิแห้งๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับ กินกับอันไหน พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ มันนะครับ ตัวนี้ มื้อนี้ได้มะระมานำครับ ผักบ่หลายครับมื้อนี้ โดยผักมากมีบักเขือ ถั่วพู มะระนะครับ ต้นหอมนะครับหน่อยหนึ่ง กรุบๆ เลยครับ หัวใหญ่ๆ เลยตัวเนี้ย <coughs> ตัวนี้บ่ได้เอาคนใส่ครับ พอดีนะครับ ตอนแรกผมย่านมันหยาบ เอามาลองแบบ <coughs> เอามาหั่นเบิ่งแล้ว มันบ่หยาบนะครับ ก็เลยเอามาก้อยเลย เผ็ดอยู่แล้วครับ บักพริกก็ได้ <coughs> ยุบหอยใส่ครับพี่น้อง <coughs> เหงื่อผมออกครับพี่น้องครับ เต็มเลย ฮ้อนนะครับ <coughs> ฮ้อนแฮงนะครับ อยู่หลังบ้าน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด <coughs> บักพริกนี่กัดบ่ได้เลยครับพี่น้อง เฮ็ดอันนี้มาเผ็ดพอสมควร บักเขือนี่ก๊อบก๊อบก๊อบอยู่หั่นล่ะ หมดบ่ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ โอ้ย นะครับพี่น้อง <coughs> ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่าก็แซ่บดีนะครับ เมนูนี้นะครับ ผมเพิ่งเฮ็ดลงคลิปนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องนะครับ ผมเอาเมนูก้อยหอยนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ ถ้ามักหรือว่าถืกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำคือเก่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อู้ ผมเผ็ดนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับ ว่าคลิปหน้าสิเป็นเมนูอีหยังเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ ว้าย